สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะครับ ขณะนี้ทุกคนอยู่กับผมนะครับ ลุงใจดี Channel นั่นเอง วันนี้นะครับ พี่ลุงจะมา เอ่อ พี่ลุงจะมาไกด์เควสส่งอาหารให้นะครับ เพราะว่า มี <laughs> มีเพื่อนๆพี่ลุงบางคนนะครับ ก็คือเขาไม่มีเวลาในการที่จะแบบว่า ไปหา วิธีการทำ quest นะครับ พี่ลุงก็เลยทำไว้เผื่อเลยเป็นไกด์เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ ไม่มีเวลาในการที่จะไปหาหรือไปวิ่งหาว่าเอ้ย quest อยู่ที่ไหนยังไงก็มาดูนี้ทีเดียวก็คือจบเลย มันคือเควสประจำวันนะครับ ตั้งแต่ขึ้นโลกหกโลกเจ็ดหรือว่ามีการอัปเดตใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็จะมีเควสประจำวันใหม่ๆแปลกๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้คือเควสส่งอาหารนะครับ นี่เลย โอเคครับ เราไปดูกันเควสส่งอาหารเนี่ยก็คือให้คุยกับซาร่านะครับ ก็คือคุยกับ คนนี้ นะครับ Order Delivery นะครับ แล้วก็
今日のおすすめはステーキですよ。
ไฟล์ radish รบกวนเธอเอาไฟล์ radish ball สูตรพิเศษส่งให้คุณเออร์เนส อ่าก็คือคุยกับเขาอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เริ่มส่งอาหารได้เลย ก็จะมีเวลาส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะครับ เปิดแผนที่ครับงั้นพี่พี่ลุงแนะนำให้เปิดแผนที่แล้วก็วาร์ปได้นะครับ quest นี้ เขาก็จะมีเป้าหมายบอกอยู่แล้วนะครับว่า <coughs> จะต้องไปส่งอาหารให้กับใคร เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าส่งให้คุณเออร์เนสนะครับ พี่ลุงก็วาร์ปเลย นะครับ ก็คือ quest เนี่ยเราไม่ต้องทำอาหารนะครับ ก็คือแค่คุยกับ เจ้าของร้านอาหารอีกรอบนึง เขาก็จะนำเอาอาหารมาให้เราไปส่ง นะครับ เราก็วิ่งตาม quest ได้เลย นะครับ เวลายังเหลืออยู่เยอะทีเดียว นี่นะครับคุณเออร์เนส นี่คืออาหารที่สั่ง ไฟลาดิชบอลนี่ ก็จบแล้วนะครับ <coughs> พอเราส่งอาหารเสร็จนะครับ ก็กลับมาที่เมือง เพื่อคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ให้ quest เราได้เลย ก็คือ เอ็น พี ซี ที่ชื่อซาร่านะครับ ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ อ่าส่วนร้านอาหารเนี่ยอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงจัตุรัสนะครับ ตรงน้ำพุ หน้าเมือง ส่วนแรกของเมืองมอนสตัดนะครับ พอเข้ามาจากเมืองก็คือจะเห็นเลย หรือว่าว้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดลงมานี้ นะครับ ก็วิ่งมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็เจอเลย เรียบร้อยครับ
花束をいくつもらうことに。
ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ น้องๆทุกคน อันนี้พี่ลุงทำไว้ให้นะครับ เป็นไกด์ไว้นะครับ เผื่อ มีคนไม่รู้หรือว่ายังงงๆอยู่นะครับ
賑やかになってきました。
ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ลุงด้วยการช่วยกดไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ช่วยกันกด Subscribe ให้กับช่องพี่ลุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลุงทำคลิปดีต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย